สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ กลับมาพบกับเราเช่นเดิมในรายการ
ไง ครับผม
ผมจะรั่ว
รั่ว
นี่เขาเขาไปคิดท่ามาแล้วคุณเฟรม
นะ ใช่เหรอมีท่าเหรอ
ผมจะรั่วเอาเอาใหม่
อ่ะผม
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ
อ่า
ผมจะ
ผมจะ รั่ว
รั่วเนี่ย
อ่าแล้วแต่แล้วแต่มันอะ <laughs> เออ
ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่า ส่งมาแล้วก็ถือว่าดีถือว่าดีที่มีอ่ะเรายังอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีเช่นเดิมครับผมทางด้านของลีโอติดตู้เย็นมันกว่านะรวมไปถึงหน้าของมาชิตะครับผมสาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลีอ่า
อยากเขาอยากให้ทำเขาอยากให้ทำ โอเค ครับผม อ่า จากประเทศ อ่า เกาหลีนั่นเองนะ
นะครับผมแล้วก็ยังอยู่กับคำถามเหมือนเดิมนะทั้งหมด
อ่า
สิบห้าวันด้วยกันวันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบสองแล้วนะพร้อมหรือยังพี่บอมไม่ได้
ครับผม อ่า ผมผมพร้อมอยู่แล้วผมบอกเลย
พร้อมเสมอเลยเหรอ
ผมพร้อมเสมอ
แต่คุณเฟรมนี่คือตอบผิดบ่อยมากเลยนะสำหรับจากที่ถามมา
ตอบยังไงก็ไม่ถูกผมบอกเลยผมงงมากเลยผมดูมาเนี่ยนะผมดูพวกคุณทายปัญหามานะผมงงมากเลยทายยังไงก็ไม่ถูกไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อ่า ครับผม เออ แล้วคุณมั่นใจไหมว่าวันนี้คุณจะถูก
ไม่ถูกหรอก
ไม่ถูกอีกเหรอ
เออ
อ่ะผมมาที่คำถามแล้วกันแต่ก่อนอื่นครับคำถามของเราเนี่ยสนับสนุนโดย
ครับ
เจ เอ บี Computer Group นะแหล่งรวมสินค้า
ครับ
ไอ ที นั่นเอง
อ่า
อ่านะฮะ
นะฮะ
คำถามเนี่ยมีอยู่ว่า
ครับผม
ผู้เล่น pubg คนไหนครับผมผิดหวังกับความรัก
เฮ้ยง่ายอันนี้
อ่ะง่ายเลยเหรอ
แวนโอติก้า
ไม่เลยค่ะ
เออ
โอ้โหแสดงว่าดูบ่อยดูบ่อยใช่ไหม
แวนโอติก้า เออเดี๋ยวเพลงเศร้าขึ้นเดี๋ยวเพลงเศร้าขึ้น
แต่มันยังไม่ถูก
อ๋อยังไม่ถูกเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ยังไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูก ขอ
เออ
ขอชื่อ
ตองเค
ทองเค
ไอ้นี่ก็ปลัดพ้อบ่อย
ตัดพ้อบ่อยเหรอแต่ก็ยังผิดอยู่ดี
เออ ยังผิดอยู่เหรอ
อืม
ซิกแซกแล้วกันนะ
ซิกแซกปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่ผิดอีกแล้วว่าทายยังไงก็ไม่ถูกว่า
ผิด <laughs> ไม่ถูก เออแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เออทำไมนะ
ขออีกชื่อนั่นขออีกชื่อ
บอดบาร์แล้วกันนะ
หมดบาสแหม
ก็ไม่ถูกหรอก
ยังไม่ถูกอยู่ดีครับผมโอ้โห
เออต่อให้ทายหกสิบสามคนก็ไม่ถูก
เพราะมันทำถูกทำถูกมันล็อกอยู่แล้วนี่
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากรู้คำตอบที่พี่บอมยังตอบไม่ถูกเนี่ย
เออ เออ
รอดูเบรกหน้าแล้วกันเพราะว่าแม่การแข่งขันนี่มันกำลังจะ
ครับผม เออ
เริ่มขึ้นแล้วแล้วกำลังจะดุเดือดนะ
อ่า
ไปรับชมการแข่งขันก่อนครับผม
ครับ
มา
อ่ะหลังจบการแข่งขัน
ครับผม
ทุกคนรออยู่แล้วคำตอบ
กลับมาสู่เบรกสุดท้ายนะตอนนี้น่าจะรอคำตอบกันอยู่แล้วแต่ก่อนอื่นเช่นเคย
ครับผม เออ เช่นเคย
คุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อน
ครับผม
ลีโอครับผมติดตู้เย็นมันกว่าลงมาถึงหน้าของมาชิตะนะสาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลีนั่นเองแล้วก็ทางหน้าของ
อ่า ครับ ใช่
เจ บี ครับผมคอมพิวเตอร์กรุ๊ปนะแหล่งรวมสินค้า
อ่า
ไอ ที นั่นเองครับผมก็น่าจะรอกันสักพักหนึ่งแล้วแหละสำหรับทางด้านของคำตอบนะที่คำถามเนี่ยถามว่าผู้เล่น
ครับ เออ
pubg คนไหนครับผมผิดหวังกับความรัก
ใช่ซึ่งผมตอบไม่ถูก
ตอบไม่ถูกเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
อ่ะคุณเฉลยเลยดีกว่า
ผมเฉลยเลยนะ
เออ
มาจาก Attack All Around อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เอออีกแล้วนะ
อ่า
เจม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเจ็มใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้
เก็บ เก็บ
เจม
เก็บ
คล้ายๆกันของเหมือน
โอเค โอเค
เก็บวะ
เออลองเก็บไปฟังม้วนไหนมาก็ไม่รู้เนี่ย
นึกว่าเจมมาดิ ฟัง ไหลมาไหลแผ่นมา
อ๋อไลฟ์แมนมาโอเคนายก็เป็นเจมผู้เล่นจาก Attack All Around
อ่ะ ครับเจม ถูกต้องครับผมอ่ะนี่ก็เป็นคำถามของอี
เอ อ ครับผม
พีนี้นะแต่ว่าเรายังเหลือกันอีกสาม อี พีใกล้จะสิ้นสุดการแข่งขันแล้วตอนนี้นะ
ครับผม เออ
เหลือ อี พี สิบสาม สิบสี่และสิบห้านะโอ้ใกล้จะจบลงทุกทีแล้วตรงนี้
ใช่ ครับผม
ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับทั้งการแข่งขันแล้วก็สำหรับผมจะรั่วของพวกเรานะ
อืม คำถามใช่
ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านด้วยนะที่มาสนับสนุนของเรานั่นเอง
นะฮะ ครับ เออ
แต่สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็มาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วก็การแข่งขันในวันถัดไปนั่นเอง
ใช่ครับ
ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ